เดินเหน็ดเหนื่อยไม่ว่าหน้านาดไม่มีสัตว์ ไม่ออกพาพี่น้องนะ เกยแค้นคว้าต่างมน ไม่มีเจ้าข้ามาฉันจะนอนแล้วสมอนานซับ สาวไม่หลับไป ออกปลาจรัลพันมา แล้วนางเอ้ย ปลาจรัลพันมาในศาลานาวัด ศรีสวัสดิ์ น้องสวยมากยิ่งนี้มาจากไหน เห็นปุ๊บชอบปั๊บจับใจ หลับไหลอยู่คนเดียวเปรี้ยววิญญา รอยสะอื้นเมื่อน้องจะร้องไห้ ดูแก้มใส ยังมอมแมมอยู่นักหน้าพี่นะ แก้มข้องน้องยังเป็นคราบน้ำตา ชรอยว่าร้องไห้ ยิ่งนี้ไม่บายใจเป็นปลื้อน้อง โอ้พี่หญิงสาวแล้วพี่ นอนหลับอยู่ที่ศาลาหน้าวัด รอยแก้มยังติดคราบน้ำตาอยู่เลย เหมือนกับเธอเนี่ยไม่สบายใจโอ้ไม่เอ้ยลูกสาวเคยเนี่ยนอนนู่นเคนเออไม่มอนนี่เออนอนอยู่ศาลาหน้าวัดไปเลยแต่แก โอ้ลูกคอย ช่วยวะ มาแล้วอย่าพูด ทำไม อยู่ตามเรียกว่ามาแต่น้อยเดี๋ยวผมจัดการเอง ก็ไอ้ตรง ว่าแล้วอย่าทำอย่าทำ ทำตามมาจนได้ แควนมึงไม่รู้ก็อ๋อ เออคุณผู้หญิงครับ เออลุกขึ้นหน่อยนะคุณผู้หญิง ฮะ ยังร้องยังสะอื้นอยู่เลยในทอง แต่ว่าหลับหลับ สะอื้นทั้งหลับนะ แม่ลงใส่หนูเศร้านี้ กูจ้าตุกคมคืน คิดในต่างละหมกเพมึง ลุกขึ้นก่อนนะจ๊ะแม่น้องสาว นี่แม่น้องสาว เอ่อคุณผู้หญิงลุกขึ้นก่อนนะ ไม่ตื่นเลยนี่พี่ ก้าวไปคิดแล่จะน้องไม่ได้เดี๋ยวเขาด่าเอา ผมเป็นหนุ่มเขาสาว พิสกิจเขาได้ยังไงอ่ะ ได้มันญาติ นายผมไปปลุกเองน้องจ้อย <laughs> ชื่อน้องเว้ง <laughs> คนอยู่อเมริกาเหยียดแม่มชื่อเว้ง เว้งไหนเว้งลูกชาววง แม่มชื่อวง อยู่ที่ไหนนะพี่บ้านเขา อยู่บ้านโกงโกงไง ที่ไหน ตลาดโกงโกงอำเภอหาดใหญ่อัน บ้า ยกขึ้นน้องยกขึ้นยกขึ้น อยากขึ้นอยากขึ้นอยากขึ้นน้องลูกร้องกูว่าเนี่ยอยู่บ้านเนี่ยลูกกินนมไม่ดีว่า มันจะตามกูอยู่กูไม่แก่สนใจปันเนี่ย กูเครียดดื้อว่าเพื่อนคนนี้ ดื้อว่าคนอื่นไล่ไล่คน มีกี่คนละพี่เมีย <laughs> คนเดียวอืม เล่นมาดื้อว่าเพื่อนไล่ไล่คน ถ้ายังไล่คน นี่คนเดียวแต่เขาเลย เขาเถอะเด้อ ขึ้นนะเธอ เธอตามมาทำไม บอกแล้วให้ดูเลี้ยงลูก ดื้อนี่นะเธอนะ อยากขึ้นน้องอยากขึ้นอยากขึ้นอยากขึ้น
วิฮะเออเจ้าของบ้านเออขอโทษค่ะเจ้าของบ้าน
เจ็ดไอ้ตอง เพิ่นอยากให้เป็นเจ้าไล่เลย และนางบลานาเสียน้องเจ้าเออเมียกะหมด งอก้าวกะงดเมียกะเม็ดไงจองเออ ไม่รู้งี้ มาเลย อะไรนะ คาดอยู่คำหนึ่งไอ้แกคาดอยู่คำหนึ่ง ให้หมดเลยเพื่อนให้หมดเลย ว่าไม่เลย นางเวลานาเทียเมียกะหมดก้าวกะงดเมียกะเม็ดไม่รู้ มาเลย แม่มทำปนันกูอารมณ์เสีย ว่าไอ้แมทที่ <laughs> เขายกให้เป็นเจ้าของศาลากับ <laughs> ช่วยน้องนี่ช่วย
ขอโทษทีค่ะเจ้าของบ้าน ฉันเหนื่อยเหลือเกินค่ะ ไม่ได้ถือโดยพลการหรอกนะเมื่อกี้เรียกแล้วแต่ไม่มีค่ะดอกไม้นี้เก็บสองดอกเองค่ะขอโทษในก็เจ้าของบ้าน
<laughs>
วิ
อย่าหัวเราะเด็กตกใจ ผมนึกกำว่าเราเป็นเจ้าล่า น้องเจ๋ย
คะ
ว่าน้องเจ๋ย เดี๋ยวน้องมาแต่เนี่ย <laughs> เดี๋ยวน้องมานอนอยู่ที่นี่เจ๊ อีกแล้วไอ้เปรต โยเยโยเยสามเบสี่บาท ก็หน่อยยัด ทำไมอ่ะ น้องเจ้านี่ช่วย <laughs> ผมอีจีบ หืมจีบกับกำโนดดูดูเขา อยากผม ถ้าเขาตกลงแกจะทำไม โอ้กันเนี่ย กันตกลงกันได้กันเนี่ย รักเขามากไหมโอ้ยที่สุดเลย พูดภาษากลางเชียว อ๋อแล้วไม่ใช่พูดเป็นแต่คุณที่เรา ที่เรา แค่รักเขาครับจะเลี้ยงเขาไหวเหรอดูเขาแต่งตัวสิเป็นผู้ดีนะ ไอ้ไม่พื้นเดือนปลายทางตื่นมาดูกันเจอกางเกงในพ่อ นั่นจะได้กับผมมาจอกมาอยู่เพื่อนกูก่อนจะจองมา เอาไปเลยอ่ะเอาจีบก็จีบ จองมานี่ที่จอง มึงมานั่งกังกูกูพอได้กำลังใจจะคิดนี่กูรักนักหน้าน้องเนียนสวัสดีหน้าน้อง สวัสดีหน้าน้อง
สวัสดีค่ะ
น้องเจอเจออะไรอะ
อะไรนะ
ว่าน้องเจออะไรอะดูกันกันตายโอ้เล็บเลยดิ
อะไรเลยพี่ แหมพี่นี่หน้าตาน่ารักจังเลย
จองก็วีที พอยิ่งโยน่ารักข้อวีวีเปลยไม่ผมรักเส้นเอามาวีหัว ไม่ผมว่าวีหัว มาจากอีผม พี่ถามว่าน้องเจออะไร
ใช่ค่ะ
รู้นะ ใช่ค่ะว่าเจออะไรนี่ใช่ค่ะ ถามว่าน้องอันเจออะไร พิษเนี่ยตรงกูจ้าแรงนี้ ไม่พิษเลยแต่มันทองแดงแกก็แรงเพื่อ น้องชื่ออะไรละจ๊ะ เอ้ย เฮ้ยพี่เมียเราเหยียดแม่ น้องชื่ออะไรละจ๊ะ
ชื่อสมรค่ะ
อยู่กวางจริงบอกกูเลี้ยงปะนี่ ไงตรงเลี้ยงปีนนี่ <laughs> แล้วถ้าน้องไม่เจอเจ้าหมอแล้วน้องอีเจออะไรฮะซูน เลยจิ้มนึงหยัดแมมเลยปะนั้นผ่านมัดจัง
อะไรเลยคะพี่
ว่าถ้าน้องไม่เจอเจ้าหมอแล้วน้องอีเจออะไรอะ
อ๋อ ใช่แล้วค่ะ
มันแล้ว ไม่รู้กวางแล้ว แล้วแล้วนี่น้องอายุเท่าไหร่อะ
อะไรนะ
ว่าน้องอายุเท่าไหร่อะ
อะไรนะคะพี่
ว่าน้องอายุเท่าไร
อะไร
อะไรไม่รู้กว้างไอ้ตัวมึงทีหลังกูไม่ต้องงั้นมาตามมึงบัดจี้แบบมึงคิดบอกน้อยๆนี่ ว่าน้องอายุเท่าไหร่เลยจ๊ะอายุเท่าไหร่ละจ๊ะ
สิบแปดปีค่ะ
อ๋อสิบแปดปี
ค่ะ
แล้วน้องมี เกวนนะนะต้องเกวนแล้วเกวน อย่าแม่บอกไม่ทันแล้วน้องมีแควบอะไรยังนะอย่าแม่แควบปน แล้วน้องมีแควบอะไรยังนะ แล้วน้องมีแควบอะไรยังลายแควบอะไรอย่าแม่นะ แล้วน้องมีแฟนแล้วยังแล้วน้องมีแฟนอะไรยังอะ
อ๋อยังเลยค่ะ
อย่าแม่ปล่อยกูแควบอะไรคำนะ น้องยังไม่มีแควบอะไรเลย แควนน้องยังไม่มีแควนทีเหรอ
ยังไม่มีค่ะ
แล้วน้องคิดอีมีมั่งไหมอะ
อะไรนะคะ
ว่าแล้วน้องไม่คิดอีมีมั่งไหมเหรออะไร
อะไรอะ
ว่าแล้วน้องไม่คิดอีมีมั่งไหมเหรออย่าแม่งกูก็กวางไม่ถูกกันในแกคำนั้น แล้วน้องไม่คิดจะมีบ้างหรือจ๊ะแล้วน้องไม่คิดจะมีบ้างหรือจ๊ะ
อ๋อ บางครั้งก็ คิดจะมีเหมือนกันค่ะอยากประชดชีวิต
ใช่อะใช่มีผัวแล้วประชดชีวิตเหรอ
อะไรนะ
ว่าใช่อะ ถ้ามีผัวแล้วประชดชีวิตเหรออย่าไม่ไม่รู้ความพุทธนี่ ทำไมเลยจ๊ะ ถ้ามีผัวแล้วประชดชีวิตเหรอ ทำไมถ้ามีประชดชีวิตแล้วผัวอย่าแม่มยาวเลยทอง กูจะไม่หมดเลย มึงเล่นเองตึกนั้นกลานี่เพลทกับมึงเลย แล้วแล้วน้องอีอีเอาคนบันเพื่อ
อะไรนะพี่
ว่าแล้วน้องอีเอาคนบันเพื่อ
พันพลื้อ
ตรงนี้แหละปิดช่วยจะต้องช่วย แล้วน้องจะเอาจะรักคนอย่างไรจะเลือกคนอย่างไรไม่ใช่ไม่ใช่คำว่าเอานะเธอนะ ตกลงกูเล่นคำแน่ตรง แล้วน้องจะเลือกคนอย่างไร เออ แล้วน้องอีเลือกคนจะแล้วน้องจะอีเลือกคนอย่างไรอะ
อ๋อผิวคล้ำค่ะ
จริงหนึ่ง รูปร่างรูปร่าง
รูปร่างค่อนข้างเตี้ย
มันลงไป หน้าตา
หน้าตากลมมน
กูแล้วกูแล้ว ลักษณะสวนรวม
อะไรนะ
ลักษณะสวนรวม ปิดแล้วอย่าแม่มปิดแล้วอย่าช่วยแล้วตรง ลักษณะสรุปว่าเป็นอย่างไร ลักษณะเป็นอย่างไรสรุปว่า
อ๋อเลยคะ คือหน้าตาหวานๆน่ะนะหูปลกปลก
มันเลย กูแล้วทองกูแล้ว ไอ้ร้อย จีบยิ่งแล พี่นี่มีความสุขสนุกอยู่กับสาวบ้านนา รักกันหนักหนาต่างสัญญาว่าจะอยู่คู่กัน ถึงหน้านาทำนาหน้าแรงพี่จ๋าพี่จะขาน้ำตาลขอให้น้องเป็นของพี่ขอให้น้องเป็นของพี่ขวังหน้าคนดีขวังพี่รำพัน วิด เหลือเดียวสั่งหัวแก ลงเป็นแล้วกู
อ๋อพี่แกร้องเพลงได้นี่
ครับ
น้องชอบคนร้องเพลงอ่ะ
อันนี้เวลาน้องไอ้นอนกับพี่ร้องให้น้องฟังเลย เดี๋ยวน้องจะได้หลับสบายน้องน้องจะได้มีความสุข
จะได้มีความสุข
ใช่ อ่าถ้าปานนั้นน้องก็ชอบใจพี่พี่ก็รักน้องเราอ่าตกลงว่า
แล้วเราค่อยพูดกันนะ
ครับ จะรูปนี้หมายความมาเพื่อ ก็ไม่ความเขาชอบใจเลย จะพูดกันนั้นหมายความว่าอย่างไร
หมายความว่าเรามีเรื่องจะพูดกันอีกเยอะ
ได้พูดเลยเถอะ สัญญานะจ๊ะ
จะสัญญาจ้ะ
จับมือ
ตกลง
ไม่ไม่รู้รู้รู้แค่บิดเลยที่บิดก็รู้เลยที่บิดก็
อุ๊ยเข็ดมือจังเลย
ได้กูมาข้างเราเลย เห็นไหมพอได้กูคืนหัวมอนกูพาเข้าไปนอน พอนอนเช็ดกูกอด พอกอดเช็ดกูจูบกูในแกกูกูอย่าแม่มกูกูไม่ใช่นางเอาไงเนี่ย พอจูบเช็ดพอกลางวันกูพาไปหนังหน้าบ้าน เดี๋ยวถึงกูไอ้หนังที่โตมากเดี๋ยวถึงกูลากรอบานรอบานอ่าสู้นะไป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 พอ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 แล้วแกหมดเวลา อืม
สวัสดีค่ะ คุณเป็นเจ้าของบ้านนี้ใช่ไหม
เอากันเล่ นางบลานาเสียมาในแกวานั่นแหละน้องเบียก็หมดก็ก็งดเมียก็เม็ดไม่รู้เอียดมาไอ้บ้า โอ้ยยังไม่มาจ้องบ้าว่ากูไอ้ตกลง กูก็ไม่จ้อว่าจ้องอย่างจ้อว่าเลย ว่ามันลดลดเลยนึกว่าร่มข้างอยู่เลยมึงว่านู่นเลย กันนี่ก็มันได้ใบใจเลยเออ ชื่ออะไรเลยจ๊ะ
สมรค่ะ
บ้านอยู่ไหน
ถิ่นไกลค่ะ
ไปไหน
ไม่มีจุดหมายปลายทาง
ร้องไห้ใช่ไหม เล่เล่ก็แต่เยื่อพี่ จีบนิ่งไม่ใช่ พี่แก้วเขาจีบแล้ว ของกูก็เอาของกูนะ ยังไม่เป็นหนังเปรตอยู่ตรงไหน พี่รู้ว่า ยังไม่จันรู้เรื่องหยัดแม่มเจ็ดปุ่งกี้เปรตนี่เจ้าก่อน ร้องไห้ใช่ไหม
ใช่ค่ะ
ร้องทำไม
เสียใจแม่
ฮะ เสียใจแม่ ทำไม
แม่ไล่ออกจากบ้าน
ฮะ ถึงแม่หลายกับพี่ไม่รังเกียจน้อง ถึงแม่หลายน้องกับพี่ยังปรารถนาน้อง นู่นแน่จันกระจ่างดุดดังเวียงวังเทวาอย่าแม่มอย่างโตเลยนะ เพลงนี้ยังไม่เม็ดเพลงอันนะ ทำไมแม่ถึงได้ไล่ น้องสาวนี่ใส่นี่ที่แม่ไล่นี่เล่อยู่เรียบร้อยแต่ว่าทราบประพฤกตัวไม่ดีนี่ อยากกับกูเอ้แม่ไม่ชอบลูกเคย เขาครูดก็หลายบนอันนั้นมันตามมาบ่อยได้ พี่บอกแม่เดียวน้องเออวันก่อนนั้นว่าปันปื้อกับพี่รักจริง มันมึงเล่นกับเคยเล่นกับน้องนวลทำไมที่แม่เธอได้ไล่
แม่หลงพ่อเลี้ยง
ฮะ หลงพ่อเลี้ยง
ค่ะ
เธอมีพ่อเลี้ยงเหรอ
ค่ะ
และพ่อเธอไปไหนซะล่ะ
พ่อฉันติดคุก
ติดคุก ติดคุกเรื่องอะไรอ่ะคดีอะไรอ่ะ
ฆ่าคนตาย
ฆ่าคนตายบอกฉันมานะพ่อเธอฆ่าใครเฮ้ยบอกมาเดี๋ยวนี้นะพ่อเธอฆ่าใครบอกมาเมื่อไรเมื่อไร
สิบกว่าปีแล้ว
อ๋อไม่ใช่แม่เราไอ้ไร ใจเดี๋ยวคุณนึกไว้ได้เก็บครบ อืมตกใจเม็ด
แหมเล่นอย่างนี้ไม่ไหวเลยนะคุณนี่ ตกใจเกือบช็อกเลย
ก็ขอโทษด้วยนะฉันนึกว่าแม่ฉันนึกว่าพ่อเธอนะฆ่าแม่ฉัน
อ๋อ แม่คุณโดนฆ่าตายเหรอ
ใช่ นี่ตอนน้องนี่เป็นลูกไอ้เสือเยี่ยมกับมันเลยไอ้นี่ตายโองไปดิอืม กรองแต่ที่แกบอกก่อนว่าสิบกว่าปีจึงป่านนี้มันได้ขุดลุ่มฟังครบแล้ว
ไม่ทราบคุณชื่ออะไรคะ
ผมคือฟ้าชายจรัญ
ฮะฟ้าชายถวายบังคมค่ะ
เดี๋ยวไม่ต้องนะ ผมเดินทางมาจากนครเทพสิงหน ประวัติการของผมเป็นไปอย่างนั้นอย่างนั้นอย่างนั้นตั้งแต่ต้นจนจบ
ตามล้างแค้น
ล้างแค้น
ฆ่าทั้งโคตร
ฆ่าทั้งโคตร
ถ้าเกิดฉันเป็นลูกไอ้เสือเงียม
ก็ตายไปแล้วป่านนี้
อ๋อเลยคะ ดวงดีชะตาดีที่ปากเร็วไป
ไม่งั้นก็ตายไปแล้วล่ะ
ทำไมจะต้องไปฆ่าลูกเขาด้วย
ฆ่าทั้งโคตร
ค่ะขอโทษทีค่ะ ตั้งแต่ หม่อมฉัน ทำให้พระองค์ท่านไม่พอพระทัย
สมร ฉันต้องการให้เธอเรียกฉันว่าพี่รัน
องค์ชาย
เรียกพี่รันสิ
องค์ชาย
เรียกพี่รัน ลูกเสย ไม่บายเลยเหลือดขึ้นหน้าเลยเราเลย
ค่ะพี่รัน
ดีใจมากน้องสมร
อะไรอะ
ฉันต้องการให้เธอเป็นน้องสาว ฉันจะเป็นพี่ชายเธอ ฉันรักเธอเหมือนน้อง
อ๋อพี่รัน
ดีใจไหมน้องสมร
ดีใจค่ะ
เธอเป็นน้องพี่นะ
ค่ะ ทำไมคะที่องค์ชายเอออืม
ที่พี่รัน
ที่พี่รันต้องคิดอย่างนี้
เราชีวิตเดียวกัน เธอขาดพ่อฉันขาดแม่ ว้าเวเหมือนกัน เราพักอยู่ที่ศาลาหน้าวัดก่อนนะจ๊ะ แล้วบ่ายหน่อยก็เข้าไปหาท่านเจ้าของวัด
ค่ะ
ก่อนอื่นให้เธอรู้จักกับนี่ซะก่อน
วิดาบ
ใช่ ดาบนี้แหละมันคือดาบตามผลาญ
อยากให้สมรรู้จักยังไงคะ
เข้ามาสิ
เข้าไปแล้วค่ะ
พูดเลย
พูดยังไง
สวัสดีครับพี่ดาบตามผลาญ
หืม
พูดสิ
สวัสดีค่ะพี่ดาบตามผลาญ
สวัสดีจ้ะน้องสมร
หืม
เห็นไหมมันพูด
ใครอะ
ก็พี่พูด
อ้าว พี่พูดแล้วทำไมยกให้ดาบพูด
ก็พี่หวังว่ามันขลังละสิ
หนีพี่รันนี่
ผู้เจ้าผู้รู้เร็วนี่จ้ะ ตกลงเราพักกันอยู่ที่นี่ ชั่วโมงข้างหน้าจะไปหาท่านเจ้าของวัด
ค่ะ
งอขอพระคุณนักพี่ชายคว้ากายด้วย เอ้ย ละรันเลย ว่าก็พระคุณพี่ชายคว้ากายด้วยพี่ช่วยช่วยคนหน้าทา น้องจะขออาศัย พี่สงสารเหนือเย็นและเย็นใจจะรักใหญ่มันนึ่งรวม น้องนะประมาณดอน ถ้าน้องปิดปลังลังหน้ากับพี่อย่าถือน้องและนะพี่นะจ้ะ แต่น้องอย่าดื้อนะคนดี ไงเธอควังพี่โซล พี่คิดว่าหน่อยนู้นี่เธอรวมอุทธร สุดสามอนแม่ชื่นใจ ในพระเมตตา จนน้องสาวน้องหลักผักหน้าวัด ปลอบสีสวัสดิ์ว่ารองไอเธอยังไม่ไรวัฒนา รักเหมือนน้องสาวเจ้าชาย ปลอบสายตานิทานนาโปรดคอยฟังเรื่องยังยาว โอ้เรื่องมันยังยาวเลยเว้ย สีทอน สีทอนอยู่ไหนอะ ทำไมไม่มารับพี่ สีทอนมาแล้วหรือเปล่า โถสีทอนเมียพี่ สิบแปดปีที่ผ่านไป ศาลสั่งจำคุกนายมนุษย์ยี่สิบปี แต่เนื่องจากการประพฤติดีของเขา ไม่ทำความเดือดเนื้อร้อนใจให้กับ เพื่อนในคุกด้วยกัน ไม่ขัดขืนคำสั่งเจ้าหน้าที่ ไม่ทำให้เจ้าหน้าที่หรือผู้คุมท่านหนักใจความดีเหล่านี้ ก็ทำให้เขาได้พ้นโทษ ในช่วงเวลาสิบแปดปี วันนี้เขาก็ได้ออกมาจากคุก ก้าวย่างออกจากเรือนคุก ก้าวย่างออกจากกรงนรก เหลียวซ้ายมองขวาไม่เห็นลูกและเมีย ลูกเป็นผู้หญิงผู้ชายเขายังไม่ทราบ แต่เขาคิดว่าวันนี้เขาจะได้พบลูก จะเห็นหน้าลูก จะได้รู้ว่าลูกเป็นผู้หญิงหรือผู้ชาย ถ้าเป็นผู้ชายก็จะต้องหนุ่มแล้ว ถ้าเป็นผู้หญิงก็จะต้องสาวแล้ว สีทองก็จะต้องแก่ลงไปบ้าง ถึงแก่ก็เถอะเมียพี่พี่ยังรักและปรารถนาเธอสีทอง ไหนสีทองเมียพี่ ไม่มีแม้แต่เงา โธสีทอง งอกราวมนุษย์นักโทษเมื่อพ้นคุก แล้วแม่เอ้ย